ยินดีต้อนรับสู่ ROV สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
พวกเจ้ามิอาจหยุดยั้งข้าได้
First blood.
ไม่อยากเจ็บตัว ก็อย่ามายุ่งกับข้า เที่ยวอสูรทะเล พวกเจ้ามิอาจหยุดยั้งข้าได้ นี่คือที่ของข้า พวกเจ้ามิอาจหยุดยั้งข้าได้ เที่ยวอสูรทะเล
An enemy has been defeated.
เฮ้ยยะ เที่ยวอสูรทะเล พวกเจ้ามิอาจหยุดยั้งข้าได้
An ally has been defeated.
ความรู้สึกแปลกใหม่ แต่ดี เที่ยวอสูรทะเล
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
อาจหยุดยั้งข้าได้ ดำดิ่งสู่ท้องทะเล นี่คือที่ของข้า พวกเจ้ามิอาจหยุดยั้งข้าได้ บุญคุณนี้ข้าจะต้องตอบแทน ดำดิ่งสู่ท้องทะเล พวกเจ้ามิอาจหยุดยั้งข้าได้
โจมตี
ดิ่งสู่ท้องทะเล เที่ยวอสูรทะเล พวกเจ้ามิอาจหยุดยั้งข้าได้
You have defeated an enemy.
สู่ท้องทะเล
Dragon and Slayer have appeared.
บาดแผลเป็นหลักฐานถึงบาปในอดีตของข้า
โจมตี
พวกเจ้า
Dragon has been defeated.
ดีจริงๆกลืนกิน พวกเจ้ามิอาจหยุดยั้งข้าได้ เที่ยวอสูรทะเล ดำดิ่งสู่ท้องทะเล เที่ยวอสูรทะเล พวกเจ้ามิอาจหยุดยั้งข้าได้ พวกเจ้ามิอาจหยุดยั้งข้าได้ นี่คือที่ของข้า
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ดำดิ่งสู่ท้องทะเล พวกเจ้ามิอาจหยุดยั้งข้าได้ เที่ยวอสูรทะเล นี่คือที่ของข้า พวกเจ้ามิอาจหยุดยั้งข้าได้ บุญคุณนี้ข้าจะต้องตอบแทน ดำดิ่งสู่ท้องทะเล เที่ยวอสูรทะเล นี่คือที่ของข้า
An enemy has been defeated.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
An ally has been defeated. An ally has been defeated.
ป้อมเลนมังกรของเราถูก
An enemy has been defeated.
โจมตี
มิอาจหยุดยั้งข้าได้
An ally has been defeated.
คือที่ของข้า ดำดิ่งสู่ท้องทะเล เที่ยวอสูรทะเล เฮ้ย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ยั้งข้าได้ เที่ยวอสูรทะเล
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
ยังข้าได้ ดำดิ่งสู่ท้องทะเล เฮ้ย
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เที่ยวอสูรทะเล พวกเจ้ามิอาจหยุดยั้งข้าได้ เที่ยวอสูรทะเล พวกเจ้ามิอาจหยุดยั้งข้าได้ เที่ยวอสูรทะเล นี่คือที่ของข้า พวกเจ้ามิอาจหยุดยั้งข้าได้ นี่คือที่ของข้า
Your team has destroyed a tower. Shut down. An enemy has been defeated. An ally has been defeated. An ally has been defeated.
Slayer has been defeated.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
พวกเจ้ามิอาจหยุดยั้งข้าได้
Your tower has been destroyed.
นี่คือที่ของข้า พวกเจ้ามิอาจหยุดยั้งข้าได้
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ทุกสิ่งล้วนมีราคา
Your tower has been destroyed.
ที่ของข้า พวกเจ้ามิอาจหยุดยั้งข้าได้
ระวังพุ่มไม้ด้วย
You have defeated an enemy.
เจ้ามิอาจหยุดยั้งข้าได้ ดำดิ่งสู่ท้องทะเล พวกเจ้ามิอาจหยุดยั้งข้าได้ พวกเจ้ามิอาจหยุดยั้งข้าได้
An ally has been defeated.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
You have defeated an enemy.
นี่คือที่ของข้า ยังไงซะ ข้าขอขอบคุณเจ้า ดำดิ่งสู่ เที่ยวอสูรทะเล
Has been defeated.
นี่มันช่างดีจริงๆ เที่ยวอสูรทะเล ดำดิ่งสู่ท้องทะเล ปลดปล่อยอสูรทะเล
ถอย
An enemy has been defeated. Ultimate. Shut down. Enemy double kill. An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
ฝากดูแลป้อมด้วย ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
พวกเจ้ามิอาจหยุดยั้งข้าได้
Your tower has been destroyed.
นี่คือที่ของข้า พวกเจ้ามิอาจหยุดยั้งข้าได้
You have defeated an enemy.
ดำดิ่งสู่ท้องทะเล
Your team has destroyed a tower.
บุญคุณนี้ข้าจะต้องตอบแทน พวกเจ้ามิอาจหยุดยั้งข้าได้
ได้เลย
นี่คือที่ของข้า เฮ้ยยะพวกเจ้ามิอาจหยุดยั้งข้าได้
Dragon and Slayer have evolved.
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
You have defeated an enemy. Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
เที่ยวอสูรทะเล
Your tower has been destroyed. An enemy has been defeated.
ทะเล พวกเจ้ามิอาจหยุดยั้งข้าได้ เที่ยวอสูรทะเล ดำดิ่งสู่ท้องทะเล พวกเจ้ามิอาจหยุดยั้งข้าได้ พวกเจ้ามิอาจหยุดยั้งข้าได้ เที่ยวอสูรทะเล พวกเจ้ามิอาจหยุดยั้งข้าได้ เที่ยวอสูรทะเล เที่ยวอสูรทะเล พวกเจ้ามิอาจหยุดยั้งข้าได้ เที่ยวอสูรทะเล ดิ่งสู่ท้องทะเล
Ultimate.
อาจหยุดยั้ง
Double kill. Triple kill. Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated. Enemy double kill. Dominating. Shut down. Your team has destroyed a tower. Enemy double kill. Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
เที่ยวอสูรทะเล พวกเจ้ามิอาจหยุดยั้งข้าได้ เที่ยวอสูรทะเล นี่คือที่ของข้า เที่ยวอสูรทะเล พวกเจ้ามิอาจหยุดยั้งข้าได้ เฮ้ย ความรู้สึกแปลกใหม่ แต่ดี
กำลังไป
ดำดิ่งสู่ท้องทะเล นี่คือที่ของข้า ดำดิ่งสู่ท้องทะเล พวกเจ้ามิอาจหยุดยั้ง
รวมตัว
มิอาจหยุดยั้งข้าได้ มิอาจหยุดยั้ง
Dark Slayer has been defeated.
เที่ยวอสูรทะเล เที่ยวอสูรทะเล
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
มิอาจหยุดยั้งข้าได้
An ally has been defeated.
นี่คือที่ของข้า เที่ยวอสูรทะเล ดิ่งสู่ท้องทะเล
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
โจมตีป้อมศัตรู เลย
You have been defeated. Enemy double kill.
โจมตีป้อมศัตรูเลย
Enemy triple kill. Your team has destroyed a tower.
ป้อมในของ เราถูกโจมตี ป้อมในของเราถูกโจมตี ฝากดูบัฟฟ้าให้ที
คำสาปของท้องทะเลไม่เคยหายไป ดำดิ่งสู่ท้องทะเล เที่ยวอสูรทะเล นี่คือที่ของข้า พวกเจ้าไม่อาจหยุดยั้งข้าได้ พวกเจ้าไม่อาจหยุดยั้งข้าได้ เที่ยวอสูรทะเล พวกเจ้าไม่อาจหยุดยั้งข้าได้ เที่ยวอสูร
An ally has been defeated.
ยั้งข้าได้
Shut down.
สู่ท้องทะเล
You have been defeated. Your tower has been destroyed. An enemy has been defeated. An ally has been defeated. Enemy double kill.
พวกเจ้าไม่อาจหยุดยั้งข้าได้ เที่ยวอสูรทะเล นี่คือที่ของข้า เที่ยวอสูรทะเล พวกเจ้ามิอาจหยุดยั้งข้าได้ ความรู้สึกแปลกใหม่ แต่ดี ดำดิ่งสู่ท้องทะเล เที่ยวอสูรทะเล ดำดิ่งสู่ท้องทะเล นี่คือที่ของข้า ดำดิ่งสู่ท้องทะเล
ถอย ระวังโจมตีด้วย
เที่ยวอสูรทะเล
Enemy ultimate.
คำสาปของท้องทะเลไม่เคยหาย ไป
You have been defeated. Your tower has been destroyed. An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
Infinite Slayer has appeared. Prepare for the final battle.
ระวัง Dark Slayer ให้ที
ดิ่งสู่ท้องทะเล นี่คือที่ของข้า เฮ้ย
Infinite Slayer has been defeated.
เที่ยว อสูรทะเล ดิ่งสู่ท้องทะเล
Your team has destroyed a tower.
เที่ยวอสูรทะเล ดิ่งสู่ท้องทะเล
An ally has been defeated.
พวกเจ้ามิอาจหยุดยั้งข้าได้ พวกเจ้ามิอาจหยุดยั้งข้าได้ ยังไงซะข้าขอขอบคุณเจ้า ดิ่งสู่ท้องทะเล นี่คือที่ของข้า พวกเจ้ามิอาจหยุดยั้งข้าได้
ป้อมในของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
ชะตากรรมของนักล่าสมบัติคือการถูกครอบงำด้วยความโลภ
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
ดิ่งสู่ท้องทะเล นี่คือที่ของข้า
ป้อมในของเราถูกโจมตี โจมตี
เที่ยวอสูรทะเล
วอลไฮ
นี่คือที่
You have been defeated. Enemy double kill.
โจมตี วอลไฮ บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
An enemy has been defeated. Double kill.
ป้อมในของเราถูกโจมตี
Triple kill. Quad kill. Your tower has been destroyed.
โจมตีป้อมศัตรูเลย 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 ถอย
Aced.
คำสาปของท้องทะเลไม่เคยหายไป
Bloodbath.
โจมตีป้อมศัตรูเลย โจมตีป้อมศัตรูเลย
พวกเจ้ามิอาจหยุดยั้งข้าได้ ดิ่งสู่ท้องทะเล
รวมตัวตีป้อมศัตรูเลย
ดิ่งสู่ท้องทะเล เที่ยวอสูรทะเล ดิ่งสู่ท้องทะเล นี่คือที่ของข้า
โจมตี วอลไฮ
พวกเจ้ามิอาจหยุดยั้งข้าได้ ดำดิ่งสู่ท้องทะเล เที่ยวอสูรทะเล เส้นทางบางเส้นต้องเดินผ่านไปให้ได้ ด้วยตัวเอง นี่
ถอย
คือที่ของข้า
An enemy has been defeated. Shut down.
เที่ยวอสูร
An ally has been defeated.
เจ้ามิอาจหยุดยั้งข้าได้ ชะตากรรมของนักล่าสมบัติคือการถูกครอบงำด้วยความโลภและความตายปลดปล่อยอสูรทะเล
An ally has been defeated. An enemy has been defeated. Enemy double kill. An ally has been defeated. Aced.
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
Enemy ultimate.
บ้านเราถูกโจมตี
Enemy double kill. An enemy has been defeated. Double kill.
เที่ยวอสูรทะเล ดำดิ่งสู่ท้องทะเล พวกเจ้ามิอาจหยุดยั้งข้าได้
โจมตี
เที่ยวอสูรทะเล พวกเจ้ามิอาจหยุดยั้งข้าได้ ดำดิ่งสู่ท้องทะเล
An enemy has been defeated.
รวมตัว
พวกเจ้ามิอาจหยุดยั้งข้าได้ นี่คือที่ของข้า เที่ยวอสูรทะเล
You have been defeated. An enemy has been defeated.
ถอย
An enemy has been defeated.
พวกเจ้ามิอาจหยุดยั้งข้าได้ เที่ยวอสูรทะเล ดำดิ่งสู่ท้องทะเล เฮ้นี่คือที่
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เที่ยวอสูรทะเล พวกเจ้ามิอาจหยุดยั้งข้าได้ พวกเจ้ามิอาจหยุดยั้ง
รวมตัว
เฮ้ยพวกเจ้ามิอาจหยุดยั้งข้าได้ นี่คือที่ของข้า ข้าไม่เคยอะไร ดิ่งสู่ท้องทะเล เที่ยวอสูรทะเล เที่ยวอสูรทะเล นี่คือที่ของข้า ดิ่งสู่ท้องทะเล นี่
You have defeated an enemy.
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ดำดิ่งสู่ท้องทะเล นี่
ป้อมในของเราถูกโจมตี ป้อมฝ่ายเราแตกหมดแล้ว
ทะเล
super creep จะถูก ปล่อยไปยังเลนกลาง
Your tower has been destroyed.
เที่ยวอสูรทะเล
ถอย
Enemy has been defeated.
นี่คือที่ของข้า พวกเจ้ามิอาจหยุดยั้งข้าได้ ดิ่งสู่ท้องทะเล พวกเจ้ามิอาจหยุดยั้งข้าได้ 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 นี่คือที่ของข้า
ป้อมศัตรูแตกหมดแล้ว
ยั้งข้า
super creep จะถูกปล่อยมายังเลน
Your team has destroyed a tower.
กลาง
สูรทะเล นี่คือที่
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
Ultimate. An ally has